เอาไปต่อกันที่ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอสะเดาครับเข้าควบคุมตัวบุคคลเสพยา มีอาการคลุ้มคลั่งนะครับขู่ที่จะทำร้ายชาวบ้านไปติดตามรายละเอียดครับ เมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับนายวิเชษฐ์สายกี้เซ้งนายอำเภอสะเดา นายคทาวุฒิพิมพ์ศักดิ์ปลัดความมั่นคงอำเภอสะเดา นายธำรงศักดิ์ดำรมปลัดงานป้องกันอำเภอสะเดาพร้อมด้วยสมาชิกอสอำเภอสะเดาครับก็ได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้าน บ้านตะเคียนเผาหมู่สี่ตำบลปลิกอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะครับว่า มีบุคคลที่เสพยาเสพติดคลุ้มคลั่งครับเดินโวยวายนะครับอย่างที่เห็นทั่วหมู่บ้านและยังมีการข่มขู่ชาวบ้านว่าจะทำร้ายนะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอสะเดาจึงได้เข้าไประงับเหตุในเบื้องต้น เป็นชายทราบชื่อนะครับชื่อว่านายอันฟาลุฟบินอาหลีชื่อเล่นว่าลูฟครับอายุ สามสิบสาม ปี สวมเสื้อยืดสีดำกางเกงขายาวสีดำใช้ผ้าขาวม้าคาดศีรษะ ยืนเอะอะโวยวายครับเมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงและพูดกับเจ้าหน้าที่ที่ถ่ายคลิปวิดีโอว่าตัวเองอยากจะออกข่าวและยังท่องกฎระเบียบของทหารได้ดีโดยโดยบอกว่าตัวเองเป็นทหารเก่าเนี่ยครับท่าทางแปลกๆนะครับนี่ชักนู่นนี่นั่น และในขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังถ่ายคลิปอยู่นั้นชายคนดังกล่าวก็ได้เดินเข้าไปหาผู้ใหญ่บ้านพร้อมกับต่อว่าผู้ใหญ่บ้านและตบหน้าตัวเองไปหนึ่งทีดีนะครับที่ตบหน้าตัวเองถ้าไปตบหน้าผู้ใหญ่บ้านมีทีมงานนะครับโดน ซ้ำนะครับสหบาทายอย่างแน่นอนฮะ จากนั้นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอสะเดาก็ได้นำตัวชายคนดังกล่าวส่งโรงพยาบาลสะเดาครับเพื่อรับการบำบัดยาเสพติดต่อไป หนึ่ง อากาศร้อนมากครับคนก็แปลกๆนะครับคลุ้มคลั่งกันได้อันที่สองนะครับน่าจะมีสารเสพติดอยู่ในสายเลือดบ้างนะครับเพราะว่า ร้อนๆแบบนี้เขาอยู่ในที่ร่มนะครับควบคุมจิตใจควบคุมสติอารมณ์นะครับพี่น้อง มุสลิมนะครับก็พยายาม ยึดถือปฏิบัติในช่วงกลางวันนะครับในช่วงเดือนรอมฎอน นะครับหลากหลายรูปแบบของวิถีทางของแต่ละบุคคลแต่นี่คือผิดปกตินะครับ เห็นไหมฮะโวยวายเอะอะโวยวายแล้วก็บอกว่าตัวเองนี่เคยเป็นทหารเก่าพอผู้ใหญ่บ้านมาก็เดินปรีเข้าไปหาผู้ใหญ่บ้านแล้วก็พูดต่อว่านู่นนี่นั่นแล้วก็ตบหน้า ตัวเองนะครับไม่ใช่หน้าผู้ใหญ่บ้านไปหนึ่งทีนะครับ ตำรวจควบคุมตัวไปสงบสติอารมณ์นะครับพร้อมกับเข้ารับการบำบัดยาเสพติดที่โรงพยาบาลสะเดาต่อไปครับนั่นก็คืออาการคลุ้มคลั่งนะครับ เนี่ยครับ เอาละครับพัก